ดูเบ็ดรอบแรกหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ปลาช่อนครับปลาช่อน แต้มสองครับพี่น้องแต้มสองครับปลาช่อนครับ อึ๊บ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  ปลาช่อนอีกแล้วครับพี่น้องแต้มสองครับ แต้มสามครับพี่น้องแต้ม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 ที่สามครับพี่น้อง ปลาช่อนอีกแล้วปลาช่อนเอ้ย อึ๊บอืมปลาช่อนอีกแล้วพี่น้อง ปลาช่อนอีกแล้วครับแต้มที่สามครับพี่น้อง อืมกำลังอวบ โอ้แต้มที่สี่ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ครับ ปลา ดึงแรงมากเลย โอ้ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ว้าวพี่น้องปลาช่อน ว้าว ว้าว อือ อือ ตัวใหญ่อยู่นะครับ อวบๆเลยครับพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อน แต้มที่สี่ครับพี่น้อง ล้อมล้อม แต้มที่ห้าครับพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุก อึ๊บ ปลาดุกครับพี่น้องแต้มที่ห้า แต้มที่หกครับพี่น้องแต้มที่หก ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก แต้มที่หกครับปลาดุก รอบแรกคืนนี้ครับพี่น้อง แต้มที่เจ็ดครับพี่น้อง โอ้ ปลาแล้วโอ้ปลาหมอ ปลาหมอตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง อึ๊บ ว้าวปลาหมอตัวใหญ่พี่น้อง ประมาณสามนิ้วได้ แต้มที่เจ็ดครับพี่น้อง อ่าแต้มที่แปดครับพี่น้องปลาดุกอีกแล้วครับ อึ๊บอ่า ว้าวปลาดุกอีกแล้วครับแต้มที่แปด ล้อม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 พี่น้อง ล้อมล้อมพี่น้อง ล้อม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 เด้อพี่น้องนะ หลายอยู่เลยพี่น้อง ล้อมล้อม แต้มที่เก้าพี่น้อง อึ๊บปลาช่อนครับแต้มที่เก้าครับพี่น้องปลาช่อนอีกแล้วครับ ล้อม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 พี่น้อง ครับตอนนี้ก็ดูรอบแรกเสร็จแล้วครับ ได้เก้าแต้มครับพี่น้องเหยื่อก็หมดแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะดูรอบสองหรือเปล่าหรือดูละลาวก่อนหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เดี๋ยวถ้าดูรอบสอง ไม่แน่ใจว่าจะดูหรือเปล่า อาจจะดูก็ได้หมานอยู่พี่น้องเก้าแต้ม รอบแรกคืนนี้ หลอมหลอมพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดครับ คืออยู่ แต่หมดเหยื่อบ่อยมากต้องเดินเดินต้องขยันเดิน ฝนก็ตกรินดิน อืม <coughs> อยู่นั่นคือเก่าเด้อพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่